จากเหตุการณ์ของคุณหมอกระต่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ทางคณะกรรมการที่ท่านสุรชัยเป็นประธานอยู่ได้ทำโครงการหนึ่งขึ้นมานะคุณผู้ชม ก็มีสติกเกอร์แล้วก็มีการเปิดแคมเปญนี้ขึ้นมานะคะ นี่คือโครงการที่ชื่อว่าโครงการหยุดสูญเสีย หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ความดีที่คุณทำได้แล้วก็เป็นโครงการที่ร่วมมือกันกับสสสแล้วก็หลายภาคส่วนทีเดียวนะคะ
ครับ
วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องของโครงการนี้ และปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนว่าเราจะมีส่วนช่วยอย่างไรตำรวจจะมีส่วนช่วยในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง กฎหมายในบ้านเรามันเบาเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะ และตำรวจปล่อยปละละเลยไหมทำไมคนผิดกฎจราจรตำรวจจึงไม่จับเนี่ยวันนี้จะเรียนถามท่านตรงๆเลยนะคะ เอาละค่ะแต่ว่าขอเริ่มต้นกันที่ตัวโครงการนี้กันก่อนทั้งสองท่านซึ่งถือว่ามีบทบาทกับเรื่องของการผลักดันในโครงการนี้ด้วยนะคะ อยากให้ท่านสุรชัยได้พูดถึงโครงการนี้หน่อยค่ะ
ครับ ครับก็โครงการนี้เป็นการริเริ่มร่วมกัน ระหว่างคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนของวุฒิสภา
ค่ะ
ร่วมกับสสสแล้วก็บรรดาภาคีเครือข่ายทั้งหลายนะครับ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นหนึ่งในภาคีเครือข่ายของเรานะครับ ที่ร่วมกันรณรงค์ในเรื่องของการลดอุบัติเหตุมาโดยตลอด สำหรับโครงการหยุดสูญเสียหยุดให้ให้หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายความดีที่คุณทำได้นั้นเนี่ย ก็สืบเนื่องอย่างที่คุณนันทิยาได้กล่าวไปตอนต้นก็คือ มาจากเหตุการณ์เสียชีวิตของคุณหมอกระต่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ
ค่ะ
เราจึง ถือเอาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันครบรอบหนึ่งเดือนของการเสียชีวิตของคุณหมอกระต่ายเป็นวันเปิดตัวนะครับหรือ kick off โครงการนี้ที่
อืม
รัฐสภานะครับ
ค่ะ
เป้าหมายสำคัญก็คือเราเราต้องการ จุดกระแสเรื่องนี้ว่า ประเด็นปัญหาความปลอดภัยในการข้ามทางม้าลาย ของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยจริงๆไม่ใช่เพิ่งเปิดเกิดขึ้นจากกรณีคุณหมอกระต่ายแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำซาก
ค่ะ
มาโดยตลอดนะครับเฉลี่ยปีหนึ่งเราจะมีผู้เสียชีวิต จากการเดินเท้านะครับ แล้วถูกรถไปชนนะครับปีหนึ่งจะมีผู้เสียชีวิตในฐานะที่เป็นคนเดินเท้าในประมาณ หนึ่งพัน คนต่อปี
โอ้โฮค่ะ
แล้วแล้วหนึ่งในสี่ของคนเดินเท้าซึ่งอาจจะเดินอยู่บนฟุตบาทเดินริมถนนหรือเดินข้ามถนนก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใน หนึ่งพัน นี่ค่าเฉลี่ยหนึ่งในสี่คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
จะเป็นคนเดินข้ามทางม้าลายแล้วถูกรถชนเสียชีวิต
โอ้โฮ
ก็เฉลี่ยก็ปีอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คน
ค่ะ
ตกเดือนละ ยี่สิบ กว่าคนนะฮะ
ค่ะ
เดือนละ ยี่สิบ กว่าคนเพราะฉะนั้นตรงนี้คือประเด็นปัญหาที่ที่เราคิดว่าจาก เหตุการณ์ที่สูญเสียคุณหมอกระต่ายเนี่ยเอ่อเราเราควรที่จะต้องทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวจริงจังเสียทีในการที่จะหยุดความสูญเสีย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นจากคนที่เดินข้ามถนนก่อนนะครับว่าทำอย่างไรเราจะทำให้ทางม้าลายของสังคมไทยเป็นทางข้ามถนนที่ปลอดภัยทั้งทั้งที่ในกฎหมายเองนะครับ ก็เขียนให้สิทธิ์คนข้ามถนนอยู่แล้ว แล้วก็ยังเขียนบังคับคนข้ามถนนด้วยว่าต้องข้ามถนนตรงทางม้าลาย
ซึ่งเราก็ทำแล้ว
นะครับ ซึ่งเราก็ทำแล้วแต่ปรากฏว่าทางม้าลายเป็นทางข้ามที่ไม่ปลอดภัยสำหรับพี่น้องประชาชน
นั่นสิคะ
นะครับทั้งทั้งที่กฎหมายก็เขียนบัญญัติเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ของคนข้ามทางม้าลาย
ค่ะ
เพื่อให้เขาได้ข้ามทางม้าลายอย่างปลอดภัยนะครับยกตัวอย่างเช่น รถต้องหยุดให้สิทธิ์คนข้ามทางม้าลายได้ข้ามอย่างปลอดภัยก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนถึงทางม้าลาย รถทุกคันต้องชะลอความเร็วลงนะครับเพื่อที่จะให้สามารถหยุดรถ
ค่ะ
เมื่อมีคนข้ามทางม้าลายนะครับรถทุกคันก่อนถึงเขตทางม้าลายนะครับห้ามเปลี่ยนช่องทางนะครับห้ามแซงนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่าทุกวันนี้เราก็เห็นรถทุกคันไม่ได้ให้ความสำคัญกับทางม้าลายนะครับ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาจากพฤติกรรมการขับขี่ที่ ที่อาจกล่าวได้ว่าไม่มีวินัย
อืม
ในการรักษากฎจราจรซึ่งจริงๆกฎจราจรก็คือกฎแห่งความปลอดภัยนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคน สามารถใช้รถใช้ถนนร่วมกันได้อย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นเป้าหมายของโครงการนี้เนี่ย เราจึงวางเป้าหมายไว้ว่า เราเราจะ จุดกระแส ความรู้สึก ที่จะต้องรับผิดชอบต่อปัญหานี้ร่วมกันของผู้คนในสังคมขึ้นมานะครับโดย เชื้อเชิญทุกคนในสังคมว่าการที่เราในฐานะที่เป็นผู้ขับขี่ยานพาหนะทุกประเภทไม่ว่าจะเป็น รถเมล์รถบรรทุกรถยนต์หรือแม้กระทั่งรถจักรยานยนต์ก็ตาม ถ้าทุกคนนะครับเคารพกฎกฎจราจรหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายนะครับชะลอความเร็วก่อนถึง ทางม้าลาย
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนเลนไม่แซงกันนะครับในเขตใกล้ทางม้าลายนะครับ
ค่ะ
คนข้ามทางม้าลายก็จะมีความปลอดภัยแล้วถามว่าความปลอดภัยถ้าเราช่วยกันสร้างได้ใครบ้างจะมีความปลอดภัยก็ตอบว่าทุกคนนะครับ
ปลอดภัย ค่ะ
แม้กระทั่งคนในครอบครัวเราคนที่เรารักนะครับไปธุระปะปังที่ไหนต้องข้ามถนนที่ไหนนะครับคนต่างๆเหล่านั้นก็จะมีความปลอดภัยนะครับเอ่อเรื่องต่างเหล่านี้
ค่ะ
เรามองเห็นว่ามันคือความดี ที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆแต่เรามองข้ามและไม่ให้ความสำคัญ จนกระทั่งนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างที่ผมเรียนให้ทราบปีหนึ่งเฉลี่ยพันคนนะครับ
อืม
ที่ที่เราปล่อยให้ความสูญเสียอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมีความรับผิดชอบร่วมกันเรามั่นใจว่าเราจะหยุดความสูญเสียในเรื่องนี้ได้
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของโครงการที่วุฒิสภาทำขึ้นครับ
ค่ะ และถ้าดูในอันนี้เป็นสติกเกอร์นะคุณผู้ชม ที่ทางวุฒิสภาทำขึ้นมา เพื่อที่จะมีการแจกจ่ายประชาสัมพันธ์
ใช่ครับ
และจะเห็นว่านอกจากมีภาพของคนเดินข้ามทางม้าลาย ยังมีรูปของกระต่ายด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการระลึกถึงคุณหมอกระต่าย แล้วก็จะถือเอาวันที่คุณหมอกระต่ายเสียชีวิตเนี่ยเป็นเป็นวันสำคัญวันหนึ่งด้วย
ทุกทุกวันที่ยี่สิบเอ็ด ที่เราจะทำกิจกรรมอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งก็จะสอดคล้องกับนโยบาย ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมอบผ่านกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
นะครับในฐานะที่เป็น หน่วยงานต้นสังกัดของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางท้องถนนแห่งชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มีข้อสั่งการไปยังผู้ว่าการจังหวัดต่างๆทั่วประเทศแล้วว่าทุกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนนะครับ
ค่ะ
ทุกจังหวัดจะต้องทำกิจกรรมลักษณะเดียวกันเพื่อรณรงค์ให้
อืม
ทางม้าลายเป็นทางข้ามที่มีความปลอดภัยรวมทั้งรณรงค์เรื่องการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ